ระเบิดดังครืนไปทั่วฟากฟ้ากรุงเทพ ยามบ่ายที่ร้อนระอุ แต่เปี่ยมด้วยความรื่นเริงของเทศกาลสงกรานต์ สายน้ำเย็นฉ่ำสาดกระเซ็นไปทั่วถนนข้าวสาร เสียงหัวเราะผสมกับจังหวะเพลงสนุกสนาน ลูฟี่ในชุดเสื้อฮาวายสีสันสดใสกำลังหัวเราะร่าอย่างมีความสุข เขากินมะม่วงน้ำปลาหวานไปคำใหญ่ พลางยื่นมือไปรับน้ำจากเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ไม่ไกล ว้าว สงกรานต์นี่มันยอดไปเลย อาหารก็อร่อย น้ำก็เย็นฉ่ำ เขาตะโกนอย่างตื่นเต้น ดวงตาเป็นประกาย พลางปาดน้ำออกจากหน้าอย่างไม่ยี่หระ ทันใดนั้น แผ่นดินก็สะเทือนเลื่อนลั่น ราวกับยักษ์ใหญ่กำลังก้าวเดิน เสียงกรีดร้องดังระงม แทนที่เสียงหัวเราะ ผู้คนเริ่มวิ่งหนีอย่างโอลหม่าน เงาตะคุ่มขนาดมหึมา ทอดทับลงบนวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ร่างกายเปลือยเปล่า ไร้ผิวหนัง มีแต่กล้ามเนื้อและกระดูก สูงเสียดฟ้า มันคือไททัน ไททันตัวแรกโผล่ขึ้นมาท่ามกลางควันและฝุ่น ลูฟี่เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ อะไรนะยักษ์กินได้เหรอ เขาลุกพรวดขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้าง ราวกับจะเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใหม่ที่น่าสนุก ไททันตัวแรกเริ่มก้าวเดินอย่างช้าๆ เข้าสู่ใจกลางกรุงเทพ ทุกก้าวของมันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมือง อาคารบ้านเรือนพังทลายลงมาเป็นแถบๆ เสียงกรีดร้องดังระงมขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ผู้คนพยายามหนีเอาชีวิตรอด ลูฟี่เห็นแผงขายอาหารที่เขากำลังกินอยู่ถูกทำลาย เขาขมวดคิ้ว เฮ้ย อาหารของฉัน เขาตะโกนอย่างไม่พอใจ พลางพองลมในร่างกายเตรียมตัวพร้อม ลูฟี่กระโดดขึ้นไปบนยอดตึกที่ยังไม่พังทลาย ก่อนจะเหยียดยืดแขนออกไป หมายจะชกเจ้าไททันตัวนั้น หมัดปืนยางยืด ลูฟี่ปล่อยหมัดอันทรงพลังออกไป ชกเข้าที่ใบหน้าของไททันอย่างจัง แต่แรงหมัดของเขากลับไม่สะทกสะท้านมันเลยแม้แต่น้อย ไททันเพียงแค่สะบัดหน้าเล็กน้อย ก่อนจะหันมามองลูฟี่ด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าราวกับสัตว์ร้าย ลูฟี่รู้สึกประหลาดใจ แข็งชะมัด ในขณะเดียวกันเสียงหวีดหวิวของอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติก็ดังขึ้น ลีไว แอคเคอร์แมนปรากฏตัวขึ้น เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ ใบหน้าของเขานิ่งเรียบแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด เขาสลายผ่านตึกสูงระฟ้า กระโจนเข้าใส่ไททันตัวแรกอย่างไม่ลังเล ใบมีดคู่คมของลีไวฟาดฟันเข้าที่ท้ายทอของไททันอย่างแม่นยำ เลือดสีเข้มพุ่งกระฉูด ไททันเซถลาและล้มลงอย่างช้าๆ สร้างแรงสั่นสะเทือนอีกครั้ง ลูฟี่มองด้วยความทึ่ง โอ้โห เก่งนี่ ลีไวปัดเศษเลือดออกจากใบมีดด้วยสีหน้าเย็นชา พวกมันคือไททัน สิ่งมีชีวิตที่ไร้สติสัมปชัญญะ มีเพียงสัญชาตญาณทำลายล้าง เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไททันอีกหลายสิบตัวเริ่มโผล่ออกมาจากรอยแยกของมิติที่อยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยา ร่างกายของพวกมันสะท้อนแสงอาทิตย์ยามบ่าย สถานการณ์เลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว ไททันขนาดเล็กเริ่มบุกรุกเข้าสู่ตรอกซอยต่างๆ สร้างความเสียหายให้กับร้านค้าและบ้านเรือน ผู้คนวิ่งหนีกันอย่างแตกตื่น ความหวาดกลัวปกคลุมทั่วกรุงเทพ เดกุหรืออิสกุมิโดริยะในชุดฮีโร่สีเขียวปรากฏตัวขึ้น เขาเห็นไททันกำลังจะเหยียบรถตุกๆ ที่มีครอบครัวติดอยู่ข้างใน ไม่นะ เดกุตะโกนด้วยความตกใจ เขาเปิดใช้พลัง One for All พุ่งตัวเข้าไปด้วยความเร็วสูง ก่อนจะใช้ Detroit Smash อัดเข้าที่ลำตัวของไททัน ไททันล้มลง แต่ด้วยขนาดที่ยังไม่เต็มพลังทำให้ไททันตัวนั้นเพียงแค่ล้มลงแล้วเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ไททันฟื้นตัวอย่างน่ากลัว ลูฟี่พยายามใช้เกียร์สองเข้าต่อสู้ แต่ไททันมีจำนวนมากและแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเขาคนเดียว ลีไวปราบไททันไปแล้วหลายตัว แต่ก็มีไททันขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เดกุพยายามช่วยผู้คนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง เขารู้สึกท้อแท้กับพลังของตนเองที่ยังไม่พอจะรับมือกับสถานการณ์นี้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมพวกมันถึงโผล่มาเยอะขนาดนี้ เขาพึมพำอย่างสิ้นหวัง สายตาของเขากวาดมองไปทั่วกรุงเทพที่กำลังจะกลายเป็นซากปรักหักพัง ท่ามกลางความสิ้นหวัง แสงสีม่วงอันเจิดจ้าก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า โกโจ ซาโตรุปรากฏตัวอย่างสง่างาม เขายืนอยู่บนยอดตึกที่สูงที่สุดราวกับเทพเจ้า ก่อนจะร่ายเวท ม่วงอาคม ลำแสงพลังงานสีม่วงขนาดมหึมา พุ่งเข้าใส่ฝูงไททันที่อยู่เบื้องล่าง มันไม่ใช่แค่การทำลายล้าง แต่เป็นการสลายพวกมันให้กลายเป็นจุดอย่างสิ้นเชิง ไททันหลายสิบตัวหายไปในพริบตา เหลือทิ้งไว้เพียงเถ้าธุลี โกโจลดมือลง พร้อมกับรอยยิ้มกวนๆบนใบหน้า เฮ้เฮ้ นี่มันไม่ใช่เทศกาลปล่อยผีนะ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงขี้เล่น ลูฟี่ ลีไว และเดกุมองโกโจด้วยความประหลาดใจ ใครนะลูฟี่ตะโกน โกโจกระโดดลงมายืนข้างๆพวกเขา ฉันคือโกโจซาโตรุ เป็นคนหล่อประจำยุคนี้ ส่วนพวกนายล่ะ ลีไวไม่ตอบคำถาม แต่ชี้ไปยังไททันขนาดใหญ่กว่าปกติที่กำลังมุ่งหน้าไปทางทำเนียบรัฐบาล พวกมันมีเป้าหมาย โกโจผีปากอย่างเบื่อหน่าย ดูเหมือนจะเป็นตัวบอสสินะ ไททันบางตัวเริ่มมีผิวหนังที่แข็งแกร่งขึ้น และบางตัวสามารถพ่นของเหลวที่กัดกร่อนได้ มันแสดงให้เห็นว่าพวกมันกำลังปรับตัวและวิวัฒนาการ ไททันขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่าตัวอื่นเป็นหลายเท่ากำลังพังกำแพงของพระบรมมหาราชวัง ลูฟี่พยายามใช้กำปั้นยางยืด แต่กำปั้นของเขากลับไม่สามารถทะลวงผิวหนังอันแข็งแกร่งของมันได้ โกโจใช้ไร้ขีดจำกัดทำให้การโจมตีของไททันไม่สามารถแตะต้องตัวเขาได้ แต่เขาก็ไม่สามารถหยุดยั้งความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างได้ ลีไวกับเดกุกำลังต่อสู้กับไททันขนาดรองที่รายล้อมอยู่ ลีไวบาดเจ็บเล็กน้อยจากการโจมตีที่คาดไม่ถึง เดกุพยายามช่วยผู้คนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังอย่างสุดกำลัง แต่จำนวนไททันก็ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจของทุกคน ในขณะที่ไททันตัวใหญ่กำลังเงื้อแขนเตรียมจะทำลายพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย จู่ๆแสงสว่างอันบริสุทธิ์ก็ฉายส่องลงมาจากฟากฟ้า ในนามของดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์เธอเอง เซเลอร์มูนปรากฏตัวขึ้น เธอเคยเป็นเพียงนักเรียนธรรมดาที่กำลังเที่ยวงานสงกรานต์ เมื่อเห็นความทุกข์ระทมของผู้คน เธอไม่ลังเลที่จะแปลงร่างเพื่อปกป้องโลก แสงจันทร์เรืองรองขับไล่ความมืดมิดที่ปกคลุมกรุงเทพ ความหวังกลับมาอีกครั้ง ไม่ยอมให้ทำร้ายเมืองอันงดงามนี้หรอก ลูฟี่ตะโกนเสียงดัง ดวงตาของเขาลุกเป็นไฟ เขาใช้เกียร์สามพองแขนให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หมัดปืนยางยืดขนาดใหญ่ เขาชกเข้าที่หน้าของไททันยักษ์อย่างเต็มแรง ทำให้มันเซถลาไปชั่วขณะ ลีไวใช้จังหวะนี้พุ่งตัวเข้าใส่ด้วยอุปกรณ์สามมิติ เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไปตามลำตัวของไททัน พยายามหาจุดอ่อนที่ท้ายทอ โกโจใช้ม่วงอาคมอีกครั้ง เพื่อเปิดทางให้ลีไวและคุ้มครองเหล่าฮีโร่จากการโจมตีของไททันที่เหลือ เดกุใช้ฟูคาวช่วยผู้คนอพยพอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนตึกสูงเพื่อวางแผนโจมตีจุดอ่อน เซเลอร์มูนชูคทาของเธอขึ้น แสงจันทร์สีเงินสาดส่องไปทั่วบริเวณ Moon Tiara Action Moon Healing Escalation พลังงานบริสุทธิ์จากดวงจันทร์พุ่งเข้าใส่ไททันยักษ์ มันไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นการชำระล้าง ไททันยักษ์ส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างกายของมันจะค่อยๆ สลายไปกลายเป็นละอองแสงสีขาว ซึ่งกลับคืนสู่รอยแยกของมิติที่กำลังจะปิดลง พร้อมกับไททันตัวอื่นๆ ที่พลอยสลายไปตามๆกัน การรุกรานสิ้นสุดแล้ว กรุงเทพที่เคยครึกครื้นกลับเงียบสงัด มีเพียงซากปรักหักพัง แต่ว่าบนใบหน้าของผู้คนก็ปรากฏร่องรอยของความหวังอีกครั้ง เหล่าฮีโร่ทั้งห้าต่างเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ยืนหยัดอยู่บนซากปรักหักพังอย่างภาคภูมิใจ ลูฟี่พุงร้องโครกคราก หิวแล้วมีมะม่วงน้ำปลาหวานเหลืออีกไหมเนี่ย เขามองหาร้านอาหารที่ยังหลงเหลืออยู่ เดกุหัวเราะออกมาเบาๆ สงสัยคงต้องช่วยกันฟื้นฟูเมืองก่อนนะครับ ลีไวพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความเหนื่อยล้า โกโจยิ้มกวนๆ ไหนๆก็มาเที่ยวไทยแล้ว สงกรานต์ปีหน้ามาฉลองกันใหม่นะ เซเลอร์มูนยิ้มอย่างอ่อนโยน ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะ แม้เมืองจะเสียหาย แต่จิตวิญญาณของผู้คนไม่เคยถูกทำลายลงได้ง่ายค่ะ เหล่าฮีโร่ที่มาจากต่างโลกได้ร่วมกันปกป้องกรุงเทพในวันสงกรานต์ และสายสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นท่ามกลางสมรภูมิอันวุ่นวายนี้ พวกเขารู้ว่าอาจจะต้องพบเจอเรื่องราวแบบนี้อีกในอนาคต แต่ตราบใดที่ยังมีผู้คนต้องการความช่วยเหลือ และมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเสมอ